ผมจะเปลี่ยนห้องเปล่าแบบนี้ให้กลายเป็น แบบนี้ครับ ด้วยวิธีง่าย ๆครับ สวัสดีครับ พบกับกอล์ฟและ The Collective ที่ที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับงานศิลปะการออกแบบการตกแต่งและความคิดสร้างสรรค์มากมายครับ ที่ผ่านมาครับเราเริ่มทำคอนเทนต์ต่างๆ มากขึ้น แล้วเราก็ใช้ห้องประชุมที่เป็นห้องประชุมในการทำงานหลักของเรานะครับ ในการที่จะทำคอนเทนต์ต่างๆ ซึ่งตอนนี้พอเริ่มมากขึ้นก็ไปรบกวนช่วงเวลาทำงานของทีมงาน ผมก็เลยจะมาทำห้องใหม่ครับ ให้เป็นห้องสำหรับถ่ายคลิปคอนเทนต์ต่างๆ ใน YouTube หรือว่าช่องทางโซเชียลอื่นๆ ของเราปรับปรุงห้องเปล่าๆ ให้เป็นห้องที่มีบรรยากาศด้วยวิธีที่ไม่ยากครับ ใครๆก็ทำได้ครับ และนี่ก็เป็นพื้นที่ห้องที่ผมจะทำเป็น Studio สำหรับถ่ายคอนเทนต์ต่างๆ ลงนะครับ เป็นห้องสี่เหลี่ยมขนาด4คูณ4ครับ บรรยากาศก็เรียบๆไม่มีอะไร ผมก็วางแปลนด้วยการ วางชั้นวางของไว้ใกล้ๆประตูครับ จะได้วางของอะไรต่างๆ ได้ ตอนนี้เอาแบตที่เรียกมาวางไว้ก่อนครับ เดี๋ยวก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆมาไว้มุมนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านหลังก็กะว่าจะให้เป็นผนังสีขาวนี่แหละ เพราะว่าเผื่อไว้ย้อมไฟเปลี่ยนบรรยากาศได้หลายรูปแบบ ส่วนผนังทางด้านขวาเนี่ยจะตกแต่งให้เป็นผนังไม้ระแนง ส่วนตรงนี้เป็นกระจกก็จะทำเป็นผ้าม่านปิดครับ ก็จะได้มีบรรยากาศแบบซอฟต์ๆหน่อย ปัญหาอย่างหนึ่งของห้องแบบนี้ครับ คือเสียงมันก้อง เพราะว่าวัสดุมันแข็งไปหมด ทั้งพื้นผนังฝ้าครับ พื้นก็เป็นแกรนิโต้มันก็แข็งๆครับ ก็เลยคิดว่าจะใช้วัสดุอะไรดีมาตกแต่งนะครับ สิ่งหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือหาวัสดุที่ซอฟต์ๆทางฝั่งนี้ผมก็เลยใช้เป็นผ้าม่านนะครับ มาปิด ทีนี้ผนังระแนงไม้เนี่ยผมก็หาอยู่หลายที่ครับ ไปดูของต่างประเทศก็จะมีผนังไม้ระแนงที่มันเป็นวัสดุซับเสียงด้วย แต่ว่าหาในเมืองไทยไม่มี แต่ว่าเพิ่งไปเจอมาครับ ยี่ห้อ sml Vertico ก็เลยสั่งมาดูครับ วันนี้ก็ได้ของมาแล้ว มาดูว่าวัสดุมันเป็นยังไงกันครับ ครับวัสดุตัวนี้ที่ผมชอบตรงที่ผิวหน้ามันเป็นไม้วีเนียร์ไม้วีเนียร์มันก็จะเป็นเหมือนไม้จริงอะครับเอามาฝานบางๆแล้วก็แปะมันทำให้ดูเหมือนเป็นไม้แท้ครับแต่ว่าข้างในมันก็จะเป็นไม้ HMR ที่มันทนความชื้นปลวกไม่กิน แล้วก็ข้างหลังมันก็จะเป็นแผ่นเฟลที่เป็นแผ่นซับเสียงสะท้อนนะครับเป็นวัสดุแบบรีไซเคิลผมว่าตัวนี้มันจะตอบโจทย์คือได้ทั้งความสวยงาม แล้วก็ช่วยลดเสียงสะท้อนด้วยเพราะว่าไม่งั้นตอนนี้คือห้องมันก้องมากเวลาถ่ายแล้วเสียงมันก็จะก้องๆแบบนี้ครับ จริงๆผมดูมันมีหลายขนาดมันมีขนาดแบบยาวเมตร20ด้วย แล้วอันนี้2เมตร40พอดีอยากจะให้มันติดเต็มผนังไปเลยได้ของมาแล้ว ตอนนี้ก็เลยจะมาติดตั้งกันครับ สวัสดีครับ พบกับกอล์ฟและ The Collective ครับ ที่ที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับงานศิลปะออกแบบตกแต่ง และความคิดสร้างสรรค์มากมายครับ เห็นไหมครับ แค่นี้บรรยากาศของห้องก็เปลี่ยนไปแล้ว คลิปของเราก็ดู professional มากขึ้นครับ ได้ห้องที่มี 2 บรรยากาศฝั่งหนึ่งเป็นไม้ระแนงแบบอบอุ่น อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นผนังสีขาวที่สามารถย้อมไฟเปลี่ยนบรรยากาศได้ครับ ใครสนใจอยากจะทำห้องแบบนี้ก็ลองดูในลิงก์ได้นะครับ ผมก็จะทิ้งรายละเอียดเอาไว้ให้ลองติดต่อกันดูครับ ใช้แล้วเป็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้ครับ หลังจากนี้เราก็คงจะได้ทำคลิปคอนเทนต์ต่างๆ ออกมามากขึ้นครับ เพราะว่าเรามีห้องที่สวยงามนี้แล้ว ยังไงฝากติดตาม The Collective ด้วยนะครับ ขอตัวไปถ่ายคลิปต่อก่อนครับ สวัสดีครับ